การท่องเที่ยวที่เมืองปากซองแขวงจับประสักพืนแผ่นดินคําการท่องเที่ยวทางธรมรมชาติอากาศบริสุทธิ์พืชผลอุดมสมบูรณ์ยังเป็นท่าแหงธรมรมชาติน้ําตนตาดแหงไ็งดงามเสียงน้ําตนตาดดังทื่นๆพระทานมาสัมผัสกับตัวจริงที่ตัดเนืองบ้านลักสี่เมืองปากซอง สจ้าสบายดียินดีต้นรับสุ่แรงท่องเที่ยวน้ำตกตัดเนียงเนาะเจ้าอ่าเร่งแต่ตัดเนียงของพวกเขานี่ก็มีหลากหลายสีสันมีลายบรรยากาศเนาะโดยเฉพาะพวกเขาก็จะมีสวนดอกไม้งามๆม,มีบรรยากาศอันนี้คือท่านคือเห็นนี่อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของสนเท่าตโอยเนาะอ่าในนั้นพวกเขาก็มีการตกแต่งประดับประดาโดยเฉพาะก,การน้ำไสอ่อา ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราที่เฮานําใส้ในการดํารงชีวิตประจําวันพวกเขานี่มาตกแตง่งทนหลายท่านอาจจะได้มาท่องเที่ยวแล้วแล้วก็ได้มาเห็นบรรยากาศของแหล่งท่องเที่ยวพวกเขาเนาะพวกเขาก็ยังมีอ่อผ่าหลายๆชนเผ่าที่อยู่ห่วมกันมีชนเผ่ามีตะโอยมีเบราวมีบลูมีหลายๆเา่าที่มาดารงชีวิตาอยู่หากินห่วมกันกับและการตกแต่งทั้งหมดนี่พวกเขาก็ ถือว่าดึงเอา,อาเอกลักษณ์บวสิเป็นกระ้อนตองปลาแดกหรือวาอ่าแนวงุ้มหวดเข้าเพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาจะหู้เกี่ยวกับวบัฒนธรรมของเราเาการกินการอยู่แนวไหน การส่งเสริมสุมสนมีเรียกเหตุงานทำมีไรายได้ไรายหับเป็นหนึ่งในจุดเด่นพื้นฐานที่ผู้ประกอบการตาดเนื้งแห่งนี้พักดันส่งเสริมตามวิสัยทัศ์สุมสนเข้มแข็งปรับปุ่งโคดบริการเป็น99ประกอบส่วนพัฒนาตามทาแหงยูนี่แรงท่องเที่ยวพวกเขานี่ อาหารทุกอย่างที่พวกเขาเอานํามาปุ่งแต่งี่เม็นประสาวนอยู่ในขงเขตนี้เป็นผู้ปลูกสนองเ้าทั้งหมดในนั้นพวกเขาก็ได้สั่งตั้งกลุ่มประชาชนชาวบ้านลักซิิบนี้ปลูกพืชผักอินทรียเพื่อสนองห้แรงเขานี่ก็หกหกสิบก็ครอบครัวที่มีส่วนห่วมในนี้นอกนั่นก็ยังมีอบรรดาผูธลูกสาวล่าลูกสาวที่สองที่สามอายุแปดเก้าสิบปีนี่กำลังมีกิจกรรมอันห่วมมา ซานพวดซานกระซอนซานกุ๊บซานยังแล้ะคนกับนี่วิตยภูงงามๆนี่สองสาวนี่นี่นี่มันนี่นเผาอยังนี่สนเผาอยังเราทุพกคนฟังดูฉันขอ l l bro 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 b r นี่มาเป็นยูสวรรค์เขตบ่บ่อยู่ผู้อยู่ผ้าผู้เลี้างขลังก็อยู่เราเราาบอกภาษาจาว่าสบายดีว่าจะไหนสบายดีจุมาให้ คืมาให้สบายดีกินเขาแล้วบ่ว่าจะได้จังอ้อเงียดักจังอ้อโอ้เงียดักโอ้อันนี้บอกคือกันหมอคือกันหมอเผาเดียวกันหมอฮะเผาเดียวกันหมอบ้านต่างบ้านต่างคอยบ้านวังยางลโรงแรมไปเฮ็ดเพื่อนยางแฮนตุ้มหูนี่เป็นจะได้ดิตุ้มหูนี่ตุ้มหูนี่อันนี้จักอยูนาวิมอนพันใจนี่คอยอยูนาวิมอนช่องเดือนเข้เดือน ปัญใจตัวผั<จ>นี่อ่ตัวพัดำดำพวกเขาอะนะเอาพวกคนมาอยู่ประมาณหกครอบครัวแล้วให้เงินเดือนเนาะให้เงินเดือนแล้วก็มีสวัสดิการอ่าเรื่องปินปัวเรื่องสุขภาพเรื่องเรื่องดูปูเสือมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคือว่าหนึ่งมากกับอ่าลูกหลานเพื่อนกับในน้อยมีคมอยู่ย,า,ยากในเฮาก็เลยว่ารับมาเลยเป็นห้าหกเจ็ดครอบครัวแล้วก็ยังมีลูกหลานเพื่อนนี้นี่เด้มาํำ พ่อใหม่อยู่นี่อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของซนเผาเพิ่นนี่นะจ้าสวัสด,ดีอันอันนี้เป็นเอ่อห้องฟอูมน้อยการอของแรงท่องเที่ยวน้ำตกตัดเนียงคนหนึ่งโอ้จ้า,าสวัสดีนี่ตอนหับใน,นจุดนี้มันมีส่นนยังของแหงท่องเที่ยวเขาจ้าอ๋อจะจากพยางเขาไอ้พยางเขามาเห็นมึงกินแล้วเนาะในในโซนทางนี้ก็สิเป,ป็นไปสัมพันธเขาในโครงเารนี้ <c oughs> ทางแรงท่องเที่ยวเขาก็ะซุบอยู่ส่งเสริมให้เพร่ะนด้มีการมา ่ตาแพ้ขายเป็นสินค้าหมวดเป็นสินค้าหัตถกรรมในในเรื่องเที่ยวเขาเนกระท่งที่นี้มีทั้งแพ้ตามเป็นของตัวเองว่าสิเป็นผ้าเวียงทั้งสีธรรมชาติเลยเป็นวัฒนธรรของทั้งส้มเผาเกลือส้มเผาตะเลียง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 อยู่ทั้งอยู่ทั้งไหนเนาะอยู่ทั้งอัตตปืออัตตุต่อดาว พอตั้ผ่ามือหนึ่งไลยจะฝืนฝืนหนึ่งใส่เวลาตั้มมาเลยจะไล่ขึ้นไล่แบบนี้ใส่เลยตั้มจีวันแล้วกับแปดวันก็มีแล้วจะไล่ต้องยังคู่กันนอกจากเรื่องเรื่องมามีวัฒนธรรมแล้วนะประเพณีวัฒนธรรมแล้วมีผ่านี่แล้วกับซีมีเป็นเครื่องต้องของฝากเครื่องที่ระลึก็วันสิเป็นเสื้อผ้าแล้วกับซีนี้ทั้งเป็นเครื่องแกะสลักพอในโคงเคสเป็นแข่งจัมปัสซัคก็มีสินค้าหลายๆอย่างเลยเป็น กิจกรรมหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนมาแล้วต้องได้มาๆก็คือมาเซาเครื่องนุ่งยูนิเพื่อทายหูเป็นที่ระลึกว่าได้มีโอกาสมาทางนี้แล้วก็ได้นุ่งสุดซนเผาเพื่อทายรูปในโครงล็งท่องเที่ยวพวกเขาเจ้าอันนี้เป็นอันบรรยากาศอีกอันหนึ่งที่ได้รับคามนิยมในปัจจุบันเจ้าคือที่ทางไอเห็นทีพนวางขายทั้งเมืองนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในของเขตเมืองจำแข่งจำปัสักพวกเขาทั้งเมื่อทั้งวัา4ีมีในหลายๆตัวเมืองหว่าจะเป็นเมืองจำปัสสักหรือว่ามีปุตติอนต่างๆเจ้า <S 2> <S 2> เขาก็อยากให้มันมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมบัวสิเป็นเสื้อผ้ามีเครื่องแกสะสลักที่เป็นเครื่องต้องของฝากได้ของแข็งจำปรสซัตของเขาทาั้งหมดครับแต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนี่คิดว่าได้รับผลกันอะไรในเรื่องเครื่องที่ระลึกเครื่องอยังต่างๆเอ,อ่อว่าเรื่องเครื่องที่ระลึกแต่นี่พอปัจจุบันในใน,นส่วนคอนขันแถวนี้เนาะว่าเรื่องประชาชนน,น,นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวอีดีกับเป็นนักท่องเที่ยวภายใน นะตั้งแต่บวัวสิเป็นตังแขวงแล้วกับภายในแขวงอีที่ว่าเล้าเที่ยวเล้าที่ตอนนี้ทางรัฐบาลเพิ่งกำลังซุกยุยุกเพิ่งกันเลยถ้าถ้าเป็นประชนม้านี่แน่นอนแหละว่าเรื่องเครื่องต้นของฝากบวัวตน้นลูกต้นหลังแล้วกับเครื่องไส้ภายในครอบครัวเขาเจ้าก็ได้ครับก็บมียมิยู่คือว่าได้ไายดกีก็ได้ขายดีเช่นเดียวกันเจ้าถึงไร่ห้าบอาศีโบหลายโทซวงที่เปิดประเทศหรือว่าซวงที่ว่ามีเนี่ยคือเรียกางประเทศเขามา แต่ในนั้นแต่ละคนก็พยายามสร้างกิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาแต่ว่าอาชีพเขายังยังสืบต่ออยู่ยังสืบต่ออยู่เพียงแต่ว่าหน่อยลุ้นก็ตามหากแต่ยังพยายามสร้างกิจกรรมอื่นเพื่อให้ได้รายรับเพิ่มขึ้นจาี้เออปแลก่จะได้นักท่องเที่ยวฮมาเที่ยวแต่ยังอ๋อพุทธศาลาอบอุ่นอากาศเป็นพาก็มีวะเป็นการเจ้ากาลังเชเริ่มมัด อยู่เผาติดเผาอยู่นี่แล้วขือคืออมือเริ่มคือแล้วงามอันนี้ถ้าว่านักท่องเที่ยวทานไดมาร์สนะราคาอยู่นี่สบายสบายแบบสบายกระเป๋าและก็ใส่ก็สบายอีกจะได้การขาดยง่ายมืออยู่เทกเห็นไหมโดยโดยพ่าแต่ขายอยู่เสาทิศจะมีแขกมายอะไรอ๋อในส่วนโควิดนี่เป็นยังไง ผักมู๊คอยมีแขกเราบางแขกเราจะโต๊ะไปนี่เดี๋ยวเพราะเขาสภาเขาไป็นแบบทานเขาไปเบิ่งห้านอาหารห้านอาขันนอกจะเป็นบอนฮักแขกค้าที่เขามาลุยแองวพวกเขาก็เป็นบอนที่ได้รับความนิย้งเรื่องอาหารนี้ในท่องเทีพวกเขาเจ้าะละหลังจากนั้นจะจึงไปเรื่องนี้ค่ะไปเบิ่งน้ำตกเนาะน้ำตกตัดนี้มงอย้่ เทากะติพันธ์กับธรมรมชาติท่านแขกผู้ใดได้มาเที่ยวชมหรือว่าได้มากินข้าวอยู่ห้างอาหารเท้ากะสีได้นางกินขา้าวติดกก,กับธรมรมชาติกี่รีเลยายเราแงมลงไปแม่เออตามาเดียวเห็นดิวดสามารถเดีเ่ยวเ,ยาาเนียเนาะจหรับอาหารเทานี้นล่ประเภทใดอาหารเท้านี่แม่มีเป็นอาหารลาวๆเลยอาอมีเป็นปิ้งไก่ท่าปลาแดงมีหมูสามชั้นมะเขือกัมปิ้งเป็นอาหารในน้ำของห้างมีข้าวกำทอด มีชิ้นแห้งปิ้งแล้วก็มีปิ้งสมูมีปิ้งกระดูกข้ามต่มาคู่แกเราไม้่ทานเบอร์ไคย์ยอนเซเวอนมันหอยได้เลยแบบอาหารสุดเผานี่บอกแบบสุดเผาของสุดเผาที่ดังเดิมที่ว่าอยู่นี่อาหารแบบของเจ้านี่บอกฉันยุบปากซองนี่ยแกเป็นเจ้าไพ่อีคู่อายเจ้าไพ่อีคู่แล้วก็เป็นลวกพักมีเป็นหมักเซเวอร์เพราะว่าอาหารกินซื้ออยู่นี่เป็นหมักเซเวอร์ยอดเซเวอนมันหอยจันซี่เดือน เสีงทงเทียวธรมรมชาติน้ำตกตัดเหืองมีอาหารการกินลายเหงียง,งห้้งหักแขกที่มาท่องเที่ยวมีห้องนอนที่กว้างขวางมีทั้งห้อง VIP และห้องธรรมดาดังนั้นเมื่อบรดาทานมาท่องเที่ยวเมืองปากซองผืนแผ่นดินคำแห่งนี้ก็บ่ต้องห่วงเรื่องที่พักอาหารการกินตืงนเ้ามา กอสมิวชิวถัดอาบน้ำใสลาลยเย็นความสุขเป็นของทานขอดบริการที่แสนประทับใจเป็นของพวกเขาและการม้าทองเขียวนั้นทุกทานล้วนเต็เป็นหนักอนุรักษ์ธรรมศาสตร์ด้วยการอุดหน,นุนให้หัวหน่วยประกอบการได้สืบต่อพัฒนาการทองเทียวย่างบรยุทยังนั่นเอง ลงตากเนียงเนาะมีแนมองไปทั้งุ่มที่เห็นอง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 ที่เห็นเราองน้า้ากาศทันยางลงไปอีกหน่อยนึ่งเซเมนลงไปเห็นน้ำตกทั้งหมดเลยที่มีความสูงประมาณเจ็ดสิบเมตรและส่วนทั้งหลังนี่แมนบโบสำหรับปิกนิกเนาะบโบสำหรับปิกนิกเลยเอาอาหารน้ำของกินของบาร์บาร์ค่าค่าพอนักใจ

สำหรับตัวนี้แม่นจุกของเราก็ให้คนมาปู้ศาสตร์นางกินเข่าไอ้ออแต่เอาอาหารเขามาโบเอาของมากินแล้วก็มาปู้ศาสตร์นางกินอยู่นี่แคมน,น้าฟอ่ะโดยว่าเอาบรรยากาศสดๆเนาะโดยที่ว่าเป็นากาศแคมนาฟแคมนาฟอ่ะแคมน้าบไปยังทำอาหารอยู่ห้านอาหารจะเทิมลงมาส่งลุงก็ได้เทาก็มีส่งอยู่ไอหมายความว่าจากห้างอยู่รูปแล้วได้เจอมาอยู่ที่นี่เนาะโดยเสียงเขาก็จายสั้นเป็นตาเป็นตัดแทนมา อันนี้ก็เป็นบอลน,นางอันนี้คนตกต้อง็ปสูเปียก,ก,กเหมนเฉพาะและเฉพาะการท่องเที่ยวอยู่ที่นี่นี่นย้ำได้ที่ว่ามีแขกหลายที่สุดในในบุญประเพณีของเราในบุญประเพณีทุกเทศากาลแขกหลายหมดไอ้ทุกเทศากาลเลยวันปีใหม่โบอ,ออกพรรษาเขาพรรษากันหลายไอ้แต่ช่วงย้ำฝนนี่มันสิห้วยเลยนึงเพราะว่าฝนเขาปล่อยน้อยแต่ว่าก็ยังมีอยู่มีเรื่อยๆไอ้ ถ้วเรครจะกรีดน้ำจิตไ,ได้นี่เขามีขอห้ามเนี่ไห้บอกขอห้ามมิเตอว่าแบบทยามเมาแล้วไอยากจะลงเล่นน้ำาพรายามมันอันตรายใน,นใน,ในชาวจุกไก่เขตหัว,ห,วหัวัน้าต้นตัตดเน่ต,นตใกล้าจากมันมีบักนี่เล่นไอ้บักนี่แล้วกับ,บักนานสองบ,บกักห้ดินส่องบกักเนาะเจ้าเเจ้าลอกร่ยรูมานี่เจอบ่อยากหันดินนาะอมกไก่ต้ตัดเน้หัวตัดแล้วกมันน้ำเฮงมึนแล้วในเรื่องการอนุรักษ์ ธรรมศาสตร์คือปลาใหม่เกีนี่เี่เข้ามีขอหามเลยมีขอกันหไดในในเพื่อให้จ้าต่้นแต่นี่ขึ้นไปมาหอากหามไปเจ้าตาต้นไม้ใหญ่ให้อนุรักษ์ไหวนะแขนน้ามายเพราะว่ามันซอยแบบกันดินเจือนกันอย่างน้ำไหนมันซอยกพดินเพราะถือน้าท่วมไปวัดหนึ่งต้นไม้ก็บอะไรไปลายต้นเติบเขาก็พยายามปลุกระดมกับเจ้าหทยเออพระต้องตัดต้นไม้หลายเด้อเพราะว่าส่วนนี่แถวนี้ขาเจะ่วนหลากก็จะมามาตาต้นไม้แทนไทยมนข่วงปัญหา แล้วเาได้มีการปรับไหมยังบอกว่าบําเพ็จะมาปรับใหม่กี่ต้นก่อนไม่มีการปรับไหมเขามีการเตือนและกระบอกอ่ะเตือนา,า,ะ,านะเอแถวแถวนี้ก็แม่นอันแถวดงป้าสงวนดงหวัวสาวอ่ะเขาก,เกาา็เลยบุ้งนีการตัดไม้อยู่แล้วเขาก็พยายามบึงชายเขาของเขาแต่ได้โอกาสนี้อยากอยากลองเลยอยากเสนอเลยเพื่อให้ผู้คนมา,ายยาามาท่องเที่ยวแรงท่องเที่ยวของฮันดิตร์โดยอยากให้มาท่องเที่ยวเนโซนนี้กับแบบโซนนี้พบผิดโควิดมันนักหลายกัน อยากไปมาซอยแลว้วเที่ยวลาวนอะมาเล่นน้ำตกจากเนี้ยเมื่อนข้เขาอยู่นี่ก็ได้มาเพิ่งน้ำตกต่างก็ได้นาซอยกันมามาเล่นมาทัวร์อยู่ประเทศแลว้วโอ้อยู่ทางใต้นี่กอนเที่ยวไล่หลายอยากห้มาเที่วยวมาชมกันหลายๆได้เขอบใจแล,ล่ว